สวัสดีครับ ท่านประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้รักษาการในตำแหน่ง คุณครูและบุคลากรสังกัดสพปนครราชสีมาเขต 5 ทุกท่านครับ ครับด้วยความห่วงใยจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ต่อกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติที่จะยกเลิกการอยู่เวรยามของคณะครู ครับนั่นเป็นเพราะว่าความห่วงใยของรัฐบาลที่มีต่อคุณครู ในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินครับ แต่อย่างไรก็ตามในความเป็นครูในความเป็นผู้บริหาร โดยส่วนรวมเราเองก็ยังต้องดูแลทรัพย์สินของเราดูแลในเรื่องของทรัพย์สินที่เรามีอยู่ฉะนั้นฝาก ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา คุณครูและบุคลากรได้มีการประชุมกับ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับอพปรในท้องที่หรือตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงครับเพื่อที่จะร่วมกันวางแนวทางวางมาตรการในเรื่องของการที่จะดูแล อาคารเรียนดูแลทรัพย์สินของเรา สิ่งไหนที่จะเป็นสิ่งที่ล่อแหลมหรือว่าสิ่งไหนที่จะเป็นปัญหาก็หาที่มิดชิดในเรื่องของการที่จะดูแลมีห้องมั่นคง หรือว่าจะต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดดูแลซ่อมบำรุงกล้องวงจรปิดอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการ ฝากทุกท่านนะครับได้ประชุมกันแล้วก็วางมาตรการแนวทางในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการประชุมทำมาตรการแล้วก็ส่งมาตรการมายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ เป็นมาตรการในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินครับฝากทุกท่านได้ ดำเนินการโดยเร่งด่วนนะครับก็ให้ทุกท่านมองในเรื่องของความรับผิดชอบตามภาระหน้าที่ของเรานะครับถึงแม้ว่าครม.มีมติไม่ให้คุณครูอยู่เวรยาม แต่อย่างไรก็ตามภายใต้ความรับผิดชอบเราก็ยังต้องดูแลทรัพย์สินของเราอยู่ให้หามาตรการในเรื่องของความปลอดภัยโดยใช้เครือข่ายที่เรามีอยู่มาตรการที่มีอยู่ในท้องที่นะครับได้ช่วยกันดูแลครับขอให้ทุกคนมีความปลอดภัยและก็มีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่ขอบคุณทุกคนที่ช่วยร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องการทำงานครับขอบคุณครับ